สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกท่านจ๋าอ่ะวันนี้เจ๊ก็ มาเดินป่านะคะ ช่วงเช้า อากาศเย็นมากเนาะ โอ้อากาศเย็นเงียบ <laughs> ฟังเสียงลมเสียงนกนะคะ ไม่รู้อะวันนี้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะ อากาศมันเย็นอะไม่รู้เห็ดจะออกหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า เพราะว่า วันนี้เจ๊มีเวลาจำกัดเนาะเก็บได้ น่าจะเอาสูงสุดประมาณ จะเดินประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ไม่รู้จะได้เห็ดไหม แต่ก็ลองไปดูกันว่า จะมีบอจะมีบอถ้าอากาศเย็นขนาดนี้เนาะ นะคะ มีรถมา เดี๋ยวไปเดินดูกันเลยจ้า เปิดคลิปด้วยเห็ดเหลืองเลยจ้านี่ ดู อย่างเงี้ยไม่เก็บไปนะคะ เอาปิดไว้ <laughs> ดูสิคะ นี่ดอกกำลังสวยเลย อ้าวสรุปแล้วหน้าร้อน เห็ดนี้ไม่ค่อยออกหน้าหนาว ก็ มีเห็ดเหลืองเนาะเห็ดเหลืองเห็ดมันปูดูสิคะ ดูค่ะทุกท่านจ๋าดู เนี่ยชอบดอกเล็กๆแต่ว่ามันทำความสะอาดยาก นี่เนาะ เก็บเอาไว้นี่บ้างเนาะ เบิ่งเนี่ยนะ เห็ดเหลือง เป็นทางเลยค่ะ เก็บก่อนเก็บก่อนเวลายิ่งน้อยๆอยู่ แต่ก็อยากมาเก็บนะคะนี่ถ้าถ้ารอ ถึงวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะพอดีเลยถ้าฝนเขาตกนะคะ ถ้าฝนไม่ตกมันก็จะแห้งลงไปเนี่ย พี่ เจ๊ไปดูคลิปพี่ท่านหนึ่งเนาะ เออในเพจเพจ เก็บอะไรนะเก็บเห็ดนี่แหละ เก็บเห็ดในต่างแดนหรือเปล่าจำไม่ได้อะค่ะ อุ้ยมีเห็ดมันปูดอกสวยมากที่เมืองไทยเนาะ เจ๊จำไม่ได้ เจ๊จำไม่ได้ว่าเป็นจังหวัดอะไร คือมีเห็ดมันปู เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่เจ๊เห็น ทางเมืองไทยลง คลิปมันปูเนาะเพราะว่า <laughs> เจ๊ไม่เคยรู้จักเห็ดมันปูเนาะอยู่เมืองไทยอะ่ะ เอาจริงๆนะ เพิ่งมารู้จัก ตอนที่มาอยู่สวีเดนแล้วก็ เริ่มศึกษาเรียนรู้จากเห็ด ที่กินได้นะคะแล้วก็ เป็นไปได้ที่จะ กินได้อย่างปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเจ๊ก็เลยศึกษามาเรื่อยๆเนาะ ก็ไม่ได้แบบศึกษาหลายชนิดนะคะ ศึกษาแค่แบบ เอ่อไม่กี่ชนิดเองค่ะที่ที่หาได้ง่ายแล้วก็ พบเห็นได้ง่ายเนาะ อุ้ยเดี๋ยวไปเดินต่อค่ะ นี่ เห็ดที่เจ๊เก็บไปอ่ะเจ๊ก็เอาไปทำน้ำพริกทำซุป โอแกง ลวกจิ้มน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หืมดู อย่างสวยค่ะทุกท่านดู แต่ว่าขายังไม่อวบนะคะ ป่านี้เนาะ ขาไม่อวบเท่าไหร่เนาะ สวยจ้า ดู โอ้ย มันก็เป็นบางพื้นที่ดูอันนี้ มีเล็กมีใหญ่ อืมดู ดูเขามาเกิด ในกองฟืนนะคะ โอ้ยเนาะ โอ้โห โอ้ยเก็บยาก โอ้ยไม่ได้หมดเลยค่ะ เอาทิ้งไว้นี่แหละค่ะ ดู ใหญ่มาก โอ้ยเนี่ย โอ้ยมาไม่ทันดอกนี้ โอ้ยเนาะ เอาอีกแล้วจ้ะ มันแก่แล้วจ้า อืม ไม่เก็บอันเล็กๆนะคะ อุ้ยนี่ไง นี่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 อุ้ยนั่นด้วย ค่ะ อุ้ย หลุด อุ้ยดอกไหม ดอกสวยจ้ะ ได้ซุปแล้ว ได้ซุปแล้วก็เอาไปทำ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรสวัมสตูปนิ่ง <laughs> อาหารฝรั่ง กินกับเอ่อ ขนมปังอะค่ะ ดูนะคะ เมื่อกี้เจ๊เก็บตรงนี้เนาะ พอเงยขึ้นมา แหวกสายตาไปทางนู้น <laughs> เห็นทางนี้อีกหน่อยค่ะ โอ้ยมันไม่หน่อยนะเนี่ย ตอนแรกเห็นแค่สองดอกนั้น พอเดินเข้ามาบอกเห็น โอ้โห เห็นเยอะเหมือนกันนะคะ เยอะเหมือนกัน ลงยังไงนี่ ลงจังใดละบาดนี้ มาเดิน ป่าแป๊บเดียวนะคะ บางทีมันก็เป็นการ บริหารร่างกายของเราไปเนาะ โอ้โห <laughs> เก็บยาก อยากจะเก็บแบบสวยๆไม่ให้มันหักนะคะ ก็ ต้องเน้นๆหน่อยค่ะ อุ้ย <laughs> อุ้ย ถ้ามันหักมันเละแล้วมันทำความสะอาดยากอะค่ะทุกท่าน ไม่รู้นะ ความคิดส่วนตัวเนาะ <laughs> โอ้ย อ่ะ เหลือไว้บ้างค่ะ ตรงนี้ นี่มาเก็บตรงนี้ค่ะ ถ้าอีกสองสามวันน่าจะบานแบบใหญ่เนาะ ก็ได้แต่หวังว่าให้เขา ฝนเขาตกอีกอ่ะขอให้ตกกลางคืนอ่ะ อย่าตกกลางวันนะ ตกกลางวันเข้าป่าไม่ได้เด้อเพื่อนพี่น้องจ๋า โอ้ยเนาะ โอ้ยทุกท่านดูป่า เงียบเหงา เงียบแล้วเราก็จะได้ยินแต่เสียง เอ่อเขาตัด ไม้กันค่ะค่ะ ช่วงนี้เขาก็จะเร่งตัดไม้เอาไว้ เอาไว้อุ่นร่างกายตอนหน้าหนาวอะ ทำความร้อนในบ้านเนาะ เก็บไม่ได้ค่ะเล็ก เล็กเกินก็ต้องเซฟเนาะบางทีก็ ฝืนไปก็ไม่ได้เนาะ ถ้าเรามาไม่ทันเนาะเก็บเป็นเชื้อเขาไว้ที่ป่าเนาะ ไปค่ะเดี๋ยวไปเดินกันดูต่อนะคะ อยากจะเก็บเห็ดเอ่อ เห็ดดำค่ะสีส้มอะค่ะแต่ว่า ไม่มีนะคะไม่ค่อยมีในป่านี้นะคะ ทุกท่านดู เจ๊กำลังจะเดินลงจากเขา พอเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ นอน เหลืองเหลืองเลยจ้า จริงๆอ่ะถ้ามีเวลาเดินเยอะนะคะ มันก็จะเจอเห็ด เรื่อยๆเลยค่ะ แต่วันนี้เจ๊จะเดินแบบพอดีพอดีแล้วก็ รีบกลับไปทำความสะอาดเห็ดเอาไว้ให้ฝรั่งเขาทำ กับข้าวช่วงเย็นเนาะ บางทีเขาก็อยากจะ ผัดเส้นนะคะผัดเอาไปผัดกับเส้นสีเหลืองๆเหมือนสปาเกตตี้อะค่ะ อร่อยนะคะทุกท่านลองไปทำดูเนาะ เมนูนี้ ใส่ซอสปรุงรสเหมือนบ้านเราค่ะเหมือน ผัดไทยอะค่ะ เอาจริงๆนะดูขา สุดๆเลยค่ะ โหขายาวมาก ขายาวขนาดดอกเล็กนิดเดียว นะคะ โอ้โห เก็บได้เกือบหมดเลยเหลือดอกสองดอก มาตรงนี้อีก โอ้โห สุดๆไปเลยจ้า เดี๋ยวถ้ามีเวลาเนาะเจ๊จะพา ไปเก็บเห็ดที่ ป่าเห็ดเหลืองถ้า ถ้ามีโอกาสนะคะ มีเวลาเดินเยอะหน่อยอย่างเงี้ยเพราะว่าป่านั้นจะเดินต้องเดินขึ้นสูงมากค่ะ อุ้ยอันนี้ อันนี้ไม่ได้แล้วมั้งนี่ ได้บ่ ดู ความฉ่ำของนางลองดูค่ะ โอ้ยได้อยู่ คือเขาน่าจะเกิดนานแล้วอันเนี้ย ปิดดีๆ แล้วเวลาเราเก็บเราก็ดูรอบๆด้วยเนาะ เผื่อมีหลบ สายตาของเรานะจ๊ะ <laughs> นี่ กองนี้ก็จะได้ประมาณนี้จ้า นี่ค่ะ ดู <laughs> กำลังจะก้าวอีกรอบนึง จะลงมาอีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้มองไม่เห็น โอ้ย ต้องหมุนกล้องนิดนึงค่ะ <laughs> เกือบเหยียบเลย ดีนะ เรามองทัน ไม่งั้นเหยียบตรงนี้ไว้ก่อนค่ะ ถ้าฝนตกเราก็ต้องมาซ้ำตรงนี้อีก นี่ค่ะทุกท่าน เขายังมีอยู่เนาะ เอาแต่ดอกใหญ่ไป เก็บดอกเล็กไว้ค่ะ ดูเนาะ เอาให้มันฉ่ำๆไว้ในนั้น ถ้าฝนตกลงมานะคะ ทุกท่านเขาก็จะขึ้นอีก นี่ โอ้โห ดู ดู นี่อยู่ข้างในอีก นี่มีเชื้อ เก็บค่ะ <laughs> เก็บเห็ดก่อนไปทำงานทุกท่านจ้ะ นี่ แวะ แวะเข้ามานิดหนึ่ง ประชุมค่ะ ประชุม <laughs> ประชุมช่วงบ่ายแล้วก็จะบอกไปทำไมเนี่ย ประชุมช่วงบ่ายก็เลยมีโอกาส เอ่อ มาเก็บเห็ดช่วงเช้าเนาะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ในด้านการงานของเจ้เนาะ ระบบมันจะเปลี่ยนแปลง ก็เลยต้องไปเรียนรู้ระบบใหม่นะคะ นี่เด้อ ใครสนใจก็ ไปสมัครทำได้นะคะ ผู้ช่วยพยาบาลหรือใครอยากจะได้ตำแหน่งที่ สูงกว่านั้นแล้วก็รับผิดชอบมากกว่านั้นก็เรียนต่อไปเลยค่ะ โอ้เสียงเขาตัดไม้ขนไม้เจ๊เจ๊ตกใจหมดเลย ดูป่า นี่ทุกท่านจ้านี่เจ๊เคย พูดไว้ในคลิปก่อนหน้านั้นเนาะก่อนหน้าหน้านานแล้วแหละ เออว่าเจ๊น่ะจะจะพาทุกท่านมาดูเห็ด อันเนี้ยมันมันกินไม่ได้นะมันเป็นเห็ด คู่แฝดอะค่ะคู่แฝดสีเหลืองอะ มัน มันไม่เหมือนกันนะคะทุกท่านมันแตกต่างกันอยู่นะ อันนี้มันก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรปีกตรงนี้มันจะบางๆ แต่อันนี้คือเนี่ยคือมันปูนะคะมันจะไม่เหมือนกันเลย เนี่ยค่ะ ดูดีๆนะคะทุกท่านเนาะ อย่าสับสนกันเนาะ นี่ศึกษาดีๆก่อนเก็บเห็ดด้วยจ้าเด้อ แล้วเวลากินเราก็กินอพอประมาณนะคะ อย่าไปกินเยอะมาก เดี๋ยวมันจะจุกมันจะอืดท้องเอา นะคะนะคะ <laughs> ไปเดินต่อ โอ้ยเนาะ ไม่รู้ทุกท่านได้ยินเสียงเขาตัดไม้ไหมคะ อยู่ไม่ไกลจากเจ้นี่แหละ เขาเริ่มเข้ามาแล้วเมื่อกี้ เจ้ก่อนเจ้เข้ามาเจ้เห็นเขาแปะป้ายติดป้ายไว้ว่า เอ่อระวังมันจะมี ทางก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แต่เขาไม่ได้ก่อสร้างมั้ง แต่เขาทำทางเนาะ <laughs> เจ้ได้ยินชัดมากเลย นู่นคือถนน เจ๊ก็ไม่ได้เข้าลึกมากนะคะ เพราะว่า ถ้าเข้าลึกแล้วเดี๋ยวเดินกลับมาไม่ทัน มันจะใช้ใช้ความรีบร้อนเกินไป มันก็จะไม่ดีกับสุขภาพ อุ้ย นี่คืออะไรหรือ เห็ด เห็ดโอ้ เห็ดหน้าเหมือน นี่นี่ เราจะโดนหลอกแบบนี้แหละ เจอเห็ดหน้าเหลืองแล้วก็จะตกใจเป็นพิเศษ จะดีใจเกินเหตุด้วย <laughs> นี่ค่ะ ก็จะลงลงไปแล้วเลาะตรงนี้ค่ะ แล้วก็ออกถนนก็จะกลับบ้านเลยจ้า ดูนะ <laughs> วันนี้ก็จะได้ครึ่งถุงนะคะ ครึ่งถุง ครึ่งถุงใหญ่ค่ะ เดี๋ยวก็จะไปล้างๆ แล้วก็ เอ่อต้มน้ำไว้ก่อน อย่างเงี้ยค่ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ไหนดูอันนั้นคือเห็ดอะไรไม่รู้ค่ะ เจ๊ก็พาทุกท่านเดินเนาะ <laughs> เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ ดูบรรยากาศ วันนี้มันมีแดดนะคะ แต่ว่า ท้องฟ้าเขาไม่มีเมฆอะไรเลย มีสีอะไรนะ ท้องฟ้าสีฟ้าๆอ่อนๆเนาะวันนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเจ๊ไปเดินต่อดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเหลืองก็มีนะคะ แต่ว่า มันเล็กมากค่ะ เก็บไม่ได้ เขากำลังเริ่มออกนะจ๊ะ ถ้าจะเข้าก็โอ้โห จริงๆอ่ะก็เริ่มเก็บได้เรื่อยๆแล้วค่ะ แต่ว่า เขากำลังเริ่มออกเนาะ นี่ เล็กๆอย่างเงี้ย เจ๊ก็ไม่เก็บไปนะคะ เอาไว้ให้เขาแบบ ใหญ่กว่านี้แล้วก็สามารถ ขยายเชื้อได้มากกว่านี้เนาะ เชื้อเห็ดอ่ะ นี่เจ๊ก็ขึ้นมาดูดูเนาะ กำลังจะลงไปก็เลยแวะเข้ามาดูในเคิร์ฟนี้หน่อย <laughs> เคิร์ฟจักเอิ้นว่าหยังดอก ขึ้นมาดู ภูเขาเล็กๆนี่ในระหว่างทาง เดินลงไป หารถอะค่ะนี่ เนาะ อยู่ป่าเฟิร์นเนาะ ก็จะมองยากนิดนึงแต่ก็ลองไปเดินไปดูหน่อยหนึ่ง ไม่ได้หวังว่าจะได้หรอกค่ะแต่ว่าคือตั้งใจจะกลับบ้านแล้วค่ะแต่ว่าแวะมาดู <laughs> แวะมาดูถ้าเห็นเล็กๆเราก็ไม่เก็บอ่ะก็เก็บไว้ไว้เก็บ งวดหน้าหรือว่าให้เอาไว้ให้ท่านอื่น ที่เข้ามาเจอเนาะ จะได้เก็บไป ได้เรื่อยๆเนาะนี่ จะได้มีกิจกรรมทำกัน เวลามาเดิน ออกกำลังกายหรือมาเดินเล่นในป่าก็จะได้มี เห็ดเก็บไปเรื่อยๆเนาะ นี่ จักบ่มีอย่างเลย หรือว่าหาไม่เจอไม่รู้ มันก็จะเป็นแบบเฟิร์นเหลืองๆอย่างเงี้ยหายาก <laughs> จะดูแล้วมันก็ ปน เสียงนกอะ ดังมากเลยท่านจะ เรียกร้องดังทำไมไม่รู้ ไปค่ะเดินเดินค่ะ ไปค่ะ วันนี้ก็พอเท่านี้แหละค่ะตาก็ยังมองอยู่ ในป่าอยู่นะคะ ก็ พอแล้วค่ะ ประมาณนี้ ได้ <laughs> ตกลงแล้วได้ครึ่งถุงอะค่ะ ได้ครึ่งถุงนะคะ เก็บเห็ดหลัง เอ้ยไม่ใช่เก็บเก็บเห็ด ก่อนไปทำงานก็เลยแวะมา บรรยากาศดีมากตอนเช้าๆเนี่ยในป่าเนาะ เดินเข้ามา นี่ดู นี่ก็คือถนน นะคะ เจ๊ก็กำลังเดินกลับ ไปหารถนะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกท่านจ้าฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เจ๊ด้วยนะ ให้ดู เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย